สวัสดีครับ ตอนนี้เดินเดี่ยวทัวร์อยู่ที่ สถานี MRT 3 ยอดนะครับ มาดูตรงพื้นที่นี้นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะครับ นี่คือ การก่อสร้างรถไฟ สายสีส้มนะครับ ที่จะตัดผ่านตรงบริเวณแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูครับ วันนี้ ว่ามีอะไรบ้าง ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราไปเดินดูคลองโอ่งอ่างกันนะครับ ที่กำลังพัฒนา เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อต่อยอดกับ คลองเก่านะครับ ที่ทำมาถึง บริเวณถนนเจริญกรุงนะครับ ตอนนี้มีการ ทำต่อขยายไปนะครับ ให้ถึงตรงนู้นนะครับ ตรงวัดสระเกศนะครับผม แถวแถวกับ สะพาน ลีลาศนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ การก่อสร้างก็ เริ่มจะเสร็จแล้วนะครับ บริเวณริมคลองก็จะมีการปลูกต้นไม้นะครับ ทำเพื่อเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับผม เดี๋ยวให้ดูในคลองนะครับ สวยงามไหมครับผม ตรงนี้เขาทำไปจนถึง วัดภูเขาทองนะครับ คลองนี้ ตอนกลางคืนนี้คือเปิดไฟนี่คือดูสวยงามมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเดินเดี่ยวจะถ่าย ช่วงกลางคืนให้ดู อีกครั้งนะครับว่ามีความสวยงามขนาดไหน ขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามช่องเดินเดี่ยวทัวร์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ป้ายนี้เพิ่งทำนะครับ เฉลิมฉลอง 72 พรรษาของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ รถเยอะจริงๆเลยครับผมวันนี้ น่าจะเป็น ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น โอ่งอ่างเก่านะครับแต่ก็ยังดู แบบ โอเคอยู่นะครับสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนต่อขยายใหม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู part ตอนกลางคืนนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ part กลางวัน ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงเวลากลางคืนนะครับผม ที่คลองโอ่งอ่างนะครับ มาดูนะครับว่า ในส่วนที่เขากำลังจะทำ พื้นที่ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้เข้ามาเที่ยว เดินชมความสวยงามของ กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ ดูสวยงามมากๆเลยครับผม นี่เป็นทางเดิน ของ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะครับผม ฝั่งนู้นก็เป็นทางเดินนะครับ สวยงามมากครับผม เวนิสไทยแลนด์ คือตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ น่าจะเสร็จในช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับ น่าจะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ปล่อยให้นักท่องเที่ยวเข้า ตรงนี้ก็เป็นแยกเรือนจำนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นวรจักร นะครับ นี่ครับ สวยงามครับผม วันนี้เหมือนเปิดไฟไม่เต็มนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปเดินเดี่ยวทัวร์ตรงบริเวณคลองโอ่งอ่างนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับคนที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ครับยังก่อสร้างยังไม่เสร็จเลยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเตรียมพวกกระถางต้นไม้ แล้วก็ เก้าอี้นะครับ เพื่อมาวางนะครับให้ ประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับผม ต้นไม้นี่ก็ ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่พื้นที่ยังไม่เรียบร้อยดี เพราะว่าอยู่ใน การก่อสร้างอยู่นะครับผม คลองตรงนี้ก็ สุดตรงที่ วัดสระเกศนะครับ หรือว่าวัดภูเขาทองนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะสร้างต่อไปอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องรอดูนะครับ แต่ถ้าสร้างต่อไปนี่คือจะเป็นคลองที่สวยและยาวนะครับ ไปออกเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ โอเคนะครับ ขอปิดคลิปเดินเดี่ยวทัวร์ที่ บริเวณคลองโอ่งอ่าง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ